ครับด้านโน้น แม่เสียงยังกับพระเอกเดี๋ยวต้องหัวเลยผู้ชมเสวีนะพอขึ้นเวทีกลางเวทีใหญ่เราก็อยู่เวทีเล็กแล้วกันนี่นะตรงเข้าวิ่งเป็นไงพี่ยาวลูกผมเป็นไงเออเอาละเป็นไงครับผู้ชมลูกชายผมเลี้ยงไม่เสียวข้าวสุกครับผู้ชมพูดตรงๆเออเนี่ยเนี่ยเริ่มเก่งแล้ว เริ่มเก่งแล้วสบตนนรงค์บุญกองปีหน้าจัดวัดบางช้างเดือนะบอกเลยคนชักบ่วงไม่ต้องลูกผมเริ่มชักเป็นแล้วเมื่อคืนเห็นทำท่าเล่นกระจูเริ่มจะชักว่าวแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้วมันเริ่มจะชักได้แล้วปีหน้าคงจะชักได้แล้วล่ะฝากไว้สักคนนะสบตนรงค์นะอ่าสิบคะแนนครับ ลูกไม้ย่อมหล่นไม่ไกลต้นแต่ผมอยากให้หล่นไปไกลๆนะสบตผมเล่นตะกร้อให้ลูกผมไปทำอย่างอื่นมั้ง โอ้วงการนี้สุดยอดผู้ชมนะถ้าไม่รวยไม่รุ่งก็ หลงหลุมไปเลยง่ายๆเอาละตั้ง อ่าหมาพวงกลับมา เอาละช้าไว้ อ่าค่อยๆค่อยๆกับสวัสดีครับคุณพี่ที่เพิ่งมานะจากวัดกระโจมทองนะนั่งก่อนครับคุณพี่มาทานข้าวก่อนทั้งคุณหญิงอ่าคุณนายผู้ชายได้เลยนะครับ
มาด้านหลังนี้ได้
อ่าตอนนี้ เวลากี่ทุ่มแล้วแอดมินเดี๋ยวผมจะประกาศ อ่ากี่ทุ่มแล้ว
ทุ่มสี่สิบสาม
ตอนนี้นะครับหนึ่งทุ่มกับสี่สิบสามนาทีนะครับวัดเวลาโดยกรมเจ้าท่านะครับ อีกประมาณสอง ประมาณสองทุ่มเก้านาทีใช่ไหมสบตบางน้อย จับรางวัลอีกอึดใจเดียวผู้ชมนะบอกนะครับอึดใจเดียวรอเลยครับรอเลยครับอากาศไม่ร้อนมากค่ำคืนนี้เพราะว่าช่วงกลางวันก็ผ่อนคลายไปแล้ว
สวัสดีค่ะคุณสุรเดช สำหรับทีมเด็กวัดมอนตลาดพลูนะคะ
ช่วงมหาสงกรานต์ช่วงนี้นะได้แต้มครับ
หัวเต็ม
หัวเต็ม
ตอนนี้ทำคะแนนไปแล้วหกร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ
ภาคกลางวันภาคเย็นภาคมืดก็ เหลืออีกสองคืนนะครับรวมคืนนี้ก็สามมาปิดทองส่งน้ำพระบูรพาจารย์นะครับ ด้านกองหน่วยการหน้าพระอุโบสถแล้วก็ทำบุญลงศพสำหรับวันนี้นะครับวัดบางแก้ว
สวัสดีค่ะพี่นิรุตน้อยพิทักษ์นะคะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ก็ส่งมอบให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูประสงค์สรคุณนะครับหรือว่าพระอาจารย์พรที่รู้จักกันดี
สวัสดีคุณเจริญนะคะสงวนเชื้อ
อ่า แจกเมื่อไหร่พรุ่งนี้นะ โอเคครับอ่าพรุ่งนี้ตรงกับวันเกิดหลวงพ่อเลยครับเสื้อนี้แจกเมื่อไหร่พี่เจี๊ยบพรุ่งนี้ หรือยังไง อ่าพรุ่งนี้ก็ได้ วันเกิดหลวงพ่ออ่ะของหลังได้ยี่สิบบาทครับเข้าวัด
มีสิงมีสิงโต
อ่ายี่สิบบาทเข้าวัด ผู้ใหญ่เจี๊ยบเข้ามาชมไลฟ์สดยังครับแอดมิน
ชมแล้วชมอยู่
อ่าชมแล้วนะครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ใหญ่เจี๊ยบนะครับอ่าไลฟ์สิบห้าคะแนนนะเค เอาละครับขณะนี้ครับเวลาทำการแข่งขันของทีมเด็กวัดมอนตลาดภูนะครับผ่านไปแล้วยี่สิบสองนาทีเศษ ยังเหลือเวลาทำการแข่งขันอีกประมาณสิบเจ็ดนาทีเศษเจ็ดร้ อย ห้าคะแนนปรบมือเป็นกำลังใจครับไม่ผ่านพันร้อยห้าคะแนนสบตบางน้อยตกรอบแน่บอกไว้เลย
มาบ่วงเต็ม
หมาบวงเต็มมิ้มไปนาเคนนี่ไม่ทำเป็นเล่นนะไอ้โต้ง
สวัสดีค่ะอุดมแดงแสงนะคะ
แต้มไม่ค่อยดีนะเว้ยอ๋อ แต่ก็พอได้พันร้อยนะไม่ใช่หนึ่งพัน เอาละ
แต้มพอกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากจะให้เข้ารอบมาเตะตะกร้อไม่ใช่มาดูอย่างเดียวนะผงหลัง เอาละเช้าไปเปิดแป๊บเดียวแล้วผู้ชม เม้นช่วยกันพี่ยาวช่วยกันเป็นไฟบวกไปก่อนเม้น
สวัสดีค่ะคุณสมบูรณ์
เออเข้ามาชิงพรุ่งนี้
วันนี้ตะกร้อมีทั้งหมดห้าคณะนะคะ
โอ้คนเยอะรางวีรางวัลเพียบสอง
อันนี้เป็นคณะที่สองจากเด็กวัดมอญตลาดภูคณะแรกศิษย์หลวงปู่แปลกทำคะแนนไปได้หกร้อยคะแนนนะคะ
แพ้กับไปหมายเลขสี่ ดักหน้าเท้า ของหลังยี่สิบ แต่ค่ำคืนนี้เราจะได้เห็นชมหน้าคนได้เงินหมื่นนะบอลนะคืนนี้แหละ
ตอนนี้ ทีมที่ทำคะแนนอยู่อันดับหนึ่งนะคะศิษย์ปู่จ้อยค่ะ
บนเวทีแหละเออ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าคะแนน
ไม่รู้ใครนะ มีโอกาสนะผู้ชมนะบัตรในมือท่านนะผู้ชมไม่รู้ใครนะ
อันดับสอง เทศบาลห้วยภูแปดร้อยแปดสิบ อันดับสามเจ้งอะไหล่ยนต์นะคะและอันดับที่สี่
ได้แน่ เข้า เอาละที่จักสิบคะแนนครับในต้อง
เทศบาล
อ่าเข้าแล้ววิ่งอ่า
เจ้งอะไหล่ยนต์แล้วก็ อ๋อศิษย์ปู่แพรมีด้วย
เป็นไงยายเล็กลูกเป็นไงดูดูดูอ่ะเข้าแล้วในต้องอ่า ของหลัง เอาละต้องจัดไปยังยังโค้งยังไม่เต็ม
เต็ม เหรอ
อ่าโค้งเหลือลูกหนึ่งเอาละตั้ง
ก่อนหน้าโค้งอะไรไม่รู้
เอาละก่อนหน้าโค้งเป็นไหลใช่ไหมต้อง เออขยับมา แปรกลับไปโค้งหัวหัวหัวเต็มเหลือโค้งลูกเดียว
หัวเต็ม หัวเต็ม แป๊บหนึ่งนะคะ
เวลาผ่านไปยี่สิบสี่นาทีผ่านเหลือสิบหกรอบตอนนี้ลุ้นอยู่นะสบตณรงค์บุญคอง
ตอนนี้คะแนนอันดับหนึ่งศิษย์ปู่จ้อย อันดับสองศิษย์ปู่แพรอันดับสามเทศบาลห้วยภู
อ่าโค้งหลัง ไล่พันร้อยห้าแต้มเฮวเฮว
และอันดับสี่เจ้งอะไรยนต์ค่ะ
เอาไว้ตรงร้อยบางยะแพรกต่อจากชุดนี้ครับเทศบาลบางยะแพรกจากจังหวัดสาครสมุทรสาครปัดหน่อยครับปัดหน่อยครับผู้ชมท่านนู้นโยนเข้ามาเลยครับ อ่าโยนเข้ามาเลย เอาละสามตั้งสิบคะแนนยาวไปยาวไป ยี่สิบสี่นาทีเศษเกือบเกือบยี่สิบห้า เอาละเก้าตั้ง หมาป่วงสิบห้าอยากจะเข้ารอบมันก็ต้องเร่งหน่อยนะชุดนี้ข้างเปล่าสิบคะแนนครับหมายเลขห้าเจ็ดร้อยแปดสิบสูสีนะเสมานะแต้มนี้สูสีพันร้อยเนี่ยเบียดเลยนะเตรียมตัวนะครับอ่าข้ามมาพิยะเดี๋ยวมีข้าวต้มรอบดึกนะอย่าเพิ่งกลับโอแปกอย่าเพิ่งกลับฝึกช้างอย่าเพิ่งกลับครับเมียไม่ไปไหนหรอกเพราะชู้ก็มาที่นี่อ่าฮะ
กับเมืองการ
กลับเมืองการนะนะเออดีไว้ผัวเมียคู่นี้เขาแยกกันอยู่แยกกันอยู่ตลอดเลยเหรอ เปล่าอ๋อ พอทำท่าจะไอ้นั่นก็ค่อยมาเจอกัน
ป้า
อ่ะเงียบนะพูดง่ายๆ
สวัสดีค่ะจ่าแบงค์
นะ <laughs> อยู่คนละที่คนเราผัวเมียผู้ชม เอาละโอ้รถติดยาวไม่มีที่จอดนะครับวัดบางแก้วติดเพียงปากซอยนะ
น่าจะต้องไปทางฝั่งวัดไซค่ะจ่าแบงค์ลองข้ามไปดูฝั่งวัดไซค่ะ
โอ้โหข้างบัว เอาละไฟบวงยี่ห้าครับหมายเลขแปด
มันใกล้กันค่ะ
ใส่แต้ม อ่ามาทานข้าวก่อนพี่นะพี่ช้างมาเลยเดี๋ยวก็ต้ม
จ่าแบงค์ลองข้ามไปดูฝั่งวัดไซนะคะมันมันใกล้กันเดินข้ามสะพานมาก็จะเป็นวัดบางแก้วเลยค่ะ
ก็ต้ม เดี๋ยวก็มาแล้ว อ่าใกล้แล้วใกล้แล้วได้เวลา ยี่สิบห้ารอบครึ่ง ไฟบวงยี่สิบห้าคะแนนไม่มีมอยเอานะช่วยกันนะเข้ารอบไปก่อนแปดร้อยสามสิบ เอาละพันห้าท่านนายกกลวิทย์ให้ห้าร้อยบาทพันห้าร้อยนะใครเตะได้ก็เชิญชุดนี้ไหวไหมไหวไหม มีอัดฉีดท่านผู้ชมข้างบวงสิบห้า แปรกลับมา
สวัสดีค่ะพี่แดงดอนตูมนะคะ
โอ้ยตรงไว้เก็บหัวไหลให้ด้วยเอาละ ข้ามกลับไปอีกดี แต่หัวไหลลงโต้งอย่าวางบนโต๊ะมันสกปรกเอาวางที่พื้นแล้วก็เหยียบไปเลย เอาละเดี๋ยวจะไปเปื้อนโต๊ะเปล่าๆเอาละข้างบวง แปดร้อยสี่สิบห้า กับเวลาที่เหลือครับตอนนี้
สวัสดีพี่ละวีโชตนะคะ
เอาละสองตั้ง ไล่กันไปสิบห้าคะแนนหัวหน้าทีมไล่เต็ม รองหัวหน้ารองหัวหน้า ดูชุดนี้ต้องเป็นรองนะนะเคนะ
ตอนนี้ทีมเด็กวัดมอตลาดภูทำคะแนนไปแล้วแปดร้อยหกสิบคะแนนค่ะ
ชุดนี้หมายเลขห้าควบคุมการแสดง นายยาวสุรพลยะอัมพันธ์ อ่ารองหัวหน้าก็หมายเลขเจ็ดในต้งตลาดภูวันนี้หมายเลขเก้าเป็นเพียงแค่ลูกทีมหรือว่าผู้ติดตามวันนี้ เคหมูหยองเจ้าของตัวจริงเสียงจริงผงหลังยี่สิบพับเพียบโอ้โหโดดได้เป็นไงนะเจี๊ยบเป็นไงโดดพิงโอ้โหหัวหน้าดูหุ่นจะไปเจี๊ยบเป็นไงโอ้โหสุดยอดหุ่นนี้มันหุ่นแบบแม่ เออวัยรุ่นนิยมครับแต่สังคมไม่ค่อยเข้าใจ แดกชิบหายในลูกพี่กูอ่าหุ่นแบบนี้นะหุ่นอะไรนะเหมือนในงูเหลือมอิ่มหมาผู้ชมเก่งเข้าไปแม่งเสือกไปย่อยอ่าอ่ะ อ่าหมาบวงไฟบวง ยี่สิบเจ็ดนาทีเศษ ยี่สิบเจ็ดนาทีเศษเข้าไปไปแล้ว
ลูกอะไรวะ
บังพอดีลูกอะไรครับพี่มดบังไปอ่า เอาละตั้งแปดร้อยเจ็ดสิบ เหลือประมาณสิบสองนาทีถัก สิบสองนาทีครึ่งสิบสองรอบครึ่งนะ เอาละ เอาละตั้งมา พับเพียบวงมือ โอ้โหลูกนี้ โผงหลังยี่สิบโอ้ยทำท่าไม่ดีนะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหเว้ยเฮ้ย เฮ้ยไกลนะ ไปกลับมา มีทั้งลุ้นมีทั้งเชียร์มีทั้งแช่งนะอบตนรงค์นะก็ว่าไปตามสภาพเออเอา
สวัสดีค่ะพี่ชนินวณิชนะคะ
ข้ามเราไปอีก สิบสองนาทีสุดท้าย
จากสุราษฎร์ธานีนะคะ
เวลาเป็นเวลาไม่ต้องกลัว
สวัสดีค่ะ
อ่าแต้มเติมไม่ผิดพลาดวันนี้พี่อ้วนกับพี่เสมาข้างหัวมือสิบห้าครับหมายเลขแปดเต็มยี่สิบแปดนาทีเสร็จ เอาละ
ป้า
ไฟบวงยี่สิบห้า
ต่อจาก
หมายเลขแปด
เต็ม
เต็มครั้งสุดท้าย
ต่อจากนี้ลูกยอดลูกละหนึ่งร้อยบาทจากพี่หลง
อ่ะต่อจากนี้นะครับสำหรับนักกีฬาฟังให้ดีนะครับ นักกีฬานะครับใครเตะเข้าลูกยอดนะครับลูกละ หนึ่ง ร้อยบาทปรบมือครับอ่าจากเจ้าของพระเอก เอ็ม วี ครับคุณ จาดโทนรชัยชุมกุศลนักกีฬาทีมชาติอ่าออก เอ็ม วี ด้วยหลวงปู่โต๊ะปิดตาพารวยผู้ชมเป็นพระเอก
สวัสดีค่ะเจเล็กผลไม้นะคะ
เอ็มวี นะครับตอนนี้เดี๋ยววันที่
ตอนนี้เด็กวัดมอนตลาดภูทำคะแนนไปแล้วเก้าร้อยสี่สิบคะแนนค่ะ
สิบเก้า จะมา โชว์ฝีมือให้ชมกัน อ่านักกีฬาทีมชาติ ลูกละร้อยนะครับลูกยอดชุดนี้นะเหลือเวลาอีกประมาณสิบเอ็ดนาทีสุดท้ายยี่สิบเก้านาทีผ่านลูกละหนึ่งร้อยบาท ยี่สิบบาทของท่านผู้ใหญ่เจี๊ยบไม่เกี่ยวกับพวกคุณนะครับผมขอมอบให้วัดแล้วกันลูกละร้อยยี่สิบตอนนี้นะ ลูกละร้อยยี่สิบบาท ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะสองทุ่มเก้านาทีแล้วอึดใจเดียวตอนนี้เริ่มขยับขยายนะครับที่เวทีกลาง อ่ะ นายกประวิตรชื่นชมน้อยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว อ่าได้รับเกียรติไว้ดีนะเป็นผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นผู้นำหมู่บ้าน มากันครบ นำทีมโดยคุณสุวิทย์ผู้ไพโรจน์แล้วก็อีกหลายๆท่าน อ่ะ ใจจดใจจ่อนะครับฟังให้ดีนะเดี๋ยวเขาก็จะประกาศแล้วผมก็จะค่อยๆเบาเสียงให้
น้องยอ เอฟ ซี จากสงขลามีคนถามถึงน้องยออยู่ในไลฟ์สดครับ
อ่าไฟบวงยี่สิบห้า
ตอนนี้ทำคะแนนไปแล้วเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนนะคะสำหรับทีมเด็กวัดมอนตลาดภู
โอ้โห ห้าตัวผู้ชมเบี้ยแก้ อ่า เบี้ยแก้ห้าตัวครับห้ารางวัล
รอเวลาสองทุ่มเก้า
ไกลละไกลละ เอาเกียมนะครับแห่ห้อมล้อมได้เลย ระวังบอกสำหรับผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับระวังแผงไฟระวังไฟฟ้านิดหนึ่งนะครับเพราะว่าลูกเด็กเล็กแดงนะกระแสไฟทั่ววัดตอนนี้ดูลูกหลานของท่านให้ดีนะครับผู้ชมไม่ใช่มาจ้องมาฟังนะระวังนะอ่าระวังกระแสไฟนิดหนึ่งผู้ชม อ่าตอนนี้ก็ ตาดูหูฟังผู้ชมคิดง่ายๆอ่าดูตะกร้อไปด้วยแล้วก็ฟังบัตรการกุศลด้านนู้นเบี้ยแก้ของหลวงพ่อนะห้าตัวผู้ชม
นั่งดูในไลฟ์สดดีฝ่า
อ่าห้ารางวัลผู้ชมนะวันนี้เดี๋ยวได้ดูกันรางวัลที่หนึ่งหนึ่งหมื่นบาทอยู่ดีๆได้ตังค์หมื่นหนึ่งผู้ชมมาวัดบางแก้ว
ไอ
จักรยานพัดลมโอ้เพียบเลยผู้ชมข้าวสารอาหารแห้งเยอะผู้ชมวันนี้
สมบางยาชมอยู่เพชรบุรี
ผู้มีจิตใจศรัทธาครับมอบมาให้ทางวัด เรียบร้อยครับมอบหมดคืนละเจ็ดร้อยชิ้นบัตรค่ำคืนนี้แจกหมดเลยครับ
สวัสดีค่ะบางยา
หนึ่งพันเก้าร้อย
ใครที่มารับชมที่สนามนะโค้งเต็ม
ใบผู้ชม อ่าได้แต้ม อ่าโค้ง
เต็ม
เต็มครับสามสิบ
ใครที่มารับชมที่สนามที่สนามที่งานวัดงานประจำปีวัดบางแก้วนะคะ
เอ็ดนาทีครึ่ง ไฟบวงยี่สิบห้าโอ้เข้าใหญ่เลยเว้ยชุดนี้เว้ย
ม
พันีเท่าไหร่พี่อ้วน
ราง มีรางวัลแจกนะคะรางวัลแจกฟรีนะคะรางวัลที่หนึ่งเป็นเงิน
หกสิบแต้ม พันหกสิบ เอาไว้ไล่มาติดติดแล้ว
หนึ่งหมื่นบาทนะคะ
ข้างบวง
แล้วก็มีของรางวัลอีกประมาณเจ็ดร้อยชิ้นนะคะทีวีตู้เย็น
เร็วเร็ว กับเวลาที่เหลือผู้ชม เอาละตั้ง บับเพียบเปล่าโค้งหลังละมั้ง
จักรยานนะคะแล้วแต่นะคะ มีสามวันเลยนะคะวันละรางวัลที่หนึ่งวันวันวันละหนึ่งหมื่นบาทเลยนะคะ
โค้งช่วยกันช่วยกัน อ่า เอาละตั้ง
ใครที่มา
เร็วเร็วใกล้ละใกล้แล้ว
อยากมารับชมที่วัดบอกได้เลยนะคะ
ประมาณแปดนาทีสุดท้าย
มาได้เลยนะคะ
แปดรอบโอ้โห เข้าลูกยอดต้องวิ่งแบบเนี้ย
โค้งเต็มโค้งเต็ม
อ่าโค้งเต็ม
โค้งเต็ม
อ่าเป็นไงเป็นไง
ยอดแล้วนะพี่หลง ยอดเข้าไปแล้วจ้ะ
เยี่ยม เออ เอาละเบี้ยแก้เบี้ยแก้ ท่านนายกมอบรางวัลให้ผู้ชมหน่อยครับเบี้ยแก้โอ้ได้เบี้ยแก้ก็โอ้ มูลค่าไม่ต้องคิดทางจิตใจนี่โอ้เก็บไว้ได้เลยครับเอาไว้วันข้างหน้ารุ่นลูกรุ่นหลานเอาติดบ้านติดช่องไว้ผู้ชม
มาดูทันนะคะมาดูตะกร้อทันนะคะแต่มาที่รับแจกบัตรรางวัลไม่ทันแล้วค่ะ
รวย อ่า เร็วเร็วเร็ว
ที่รับบัตรแจกบัตรรางวัลหมดแล้ววันนี้
เจ็ดนาทีสุดท้าย
แต่ตะกร้อมีทั้งหมดห้าคณะค่ะอันนี้เป็นคณะที่สองนะคะ
พันแปดสิบ ไฟเปล่าเอาเลือกกันเลยจะเตะคณะไหน
เด็กวัดมอนตอนนี้ทำคะแนนไว้หนึ่งพันแปดสิบคะแนน
เออข้างเปล่า ไฟบวง อ่า เอาละ จับแล้วจับแล้วไกลละ
เพราะฉะนั้นเขาเสียงปรบมือดีกว่าเพราะท่านรอนานจะให้จับเลยไหมครับเพราะว่าท่านรอนาน
อ่าสิบคะแนน
ถ้าท่านจะอยากได้จับเบี้ยแก้ห้าตัวโดยท่านนายกวรวิทย์ชื่นชมน้อยขอเสียงปรบมือดังๆครับ
อ่าตบมือให้ท่านนายกหน่อยครับ
ขอเรียนเชิญท่าน
ผู้นำชุมชน
นายกวรวิทย์ชื่นชมน้อยนะครับนายกองค์การบริหาร
ท่านนายกหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะผู้ชมนะท่านนายกกรม ขอระลึกชื่นชมน้อยสนับสนุนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกีฬาหรือว่าอะไรใน
นับไว้ด้วย นับไว้ด้วยพรุ่งนี้ฝากพี่เคมาใช่ไหมคะพี่หลง
อบตบางแก้ว
ตอนนี้ลูกยอดเข้าไปประมาณสามสิบลูกค่ะพี่หลง
เอาละ ยอดเข้าไปกี่ลูกแล้วเมื่อกี้โต้งลูกแล้วมีไหม
สามสิบบอกพี่หลงอาชีพเลยค่ะสามสิบแล้ว
อ่าโอ้อัดฉีดสามสิบลูกแล้วครับสามพัน
<laughs>
โอ้ ใครจะเข้าวะ
ลูกเดียว
เตะทั้งชาติอะ
ไม่ใช่พี่หลง
ลูกเดียวลูก
พี่หลงก็ถามว่าเข้าไปกี่ลูกแล้วบอกเขาว่าเข้าไปสามสิบแล้ว
อ่าเข้าย่อยลูกแล้วครับ
ลูกอะไร
ได้แต้มได้ตังไป
แปร
โอ้ทางวัดก็ได้ผู้ใหญ่เจี๊ยบรับผิดชอบ
แปรเต็มแปรเต็ม แปรเต็ม
แต่เต็มไม่เม่นบอย ลูกเดียวผ่านอยู่ที่หนึ่ง
ท่านใดครับ
อ่าอยู่ที่สองก็แล้วกันโค้งหลังตบมือครับผู้ชมอ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แซงมาแล้วแซงทีมของ ศิษย์หลวงปู่จ้อย เอาละดูครับใครจะโชคดีผู้ชม อ้าว
ของพี่หลงตอนนี้เข้าไปสองลูกนะคะของผู้ใหญ่เจี๊ยบห้าลูกนะคะ
โอ้นี่ถ้าเป็นผมถือบัตรไว้นะ ผมภาวนาให้ได้เบี้ยแก้เงินหมื่นหนึ่งไม่เอาหาเมื่อไหร่ก็หาได้เงินหมื่นนะแต่เบี้ยแก้ไม่มีแล้วครับผมบอกไว้เลยอ้าว
ศูนย์หกสี่เจ็ดค่ะตรงไหนคะ ยกมือ
เอา
เบี้ยแก้ตัวอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว เอาแต่ป้ากูเอาก็แล้วไง อ่าใจเย็นครับป้าดูดีๆครับ
แปรเต็ม
ดูชัดๆแต่เต็ม
แปรเต็ม
อ่า แม่ไอ้คนถือศูนย์หกสี่เจ็ดไว้สะดุ้งเลยผมกูดีกว่า เอออ่ะ ฟังนะฟังนะทางนู้นนะผู้ชมนะ อ่ะอ่ะหลุดครับลูกนี้ไม่ได้แต้ม
อ้าว
อ่าหลุดหลุดแบบนี้ถือว่าไม่ได้
ตอนนี้เด็กวัดมอนทำคะแนนไปแล้วนะคะ
อ่ะเรียบร้อย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบคะแนน
เฮ้ยพันเก้าร้อยใบศูนย์หกสี่เจ็ดไม่มีคนถูกเลยครับ อ่า
เดินไปเดินไปเดินไปไหนล่ะ
ไปไหนศูนย์หกสี่เจ็ดไปไหน อ่ะอยู่ในโบสถ์อยู่ในโบสถ์วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ในโบสถ์ในโบสถ์
สี่เจ็ด
มาแล้วเสื้อเขียวเสื้อเขียวชูมือแล้ว เอาแหวกทางหน่อย เอาแหวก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 อ่า ออกไปไหว้พระอยู่ผู้ชมเขาทำบุญนะเห็นไหมคนทำบุญก็จะโชคดีแบบนี้แหละ
เหมือนจะใช่นะ ไฟเปล่าไฟ
อ่าทำบุญทำบุญอ่าเช
ไฟเปล่าเต็ม
เบี้ยแก้ตัวที่สาม
ิญ
ไฟเปล่าเต็ม
เลขอะไรเอ่ย
ไฟเป่าเต็ม
ต้องดูทางนี้ดิ
เหลือประมาณ
โอ้
สามนาทีเศษ อยากไปเวทีกลางบ้างว่าคนเยอะ เออเอาโอ้ยนี่ก็เยอะได้ได้ อ่าข้างบวง สอง
ศูนย์สี่หกสองค่ะ
ศูนย์สี่หกสองครับ
ศูนย์สี่หกสอง
หนึ่งหนึ่ง เร็วเร็วเร็ว
มีไหมคะศูนย์สี่หกสองค่ะ
โอ้โหลูกนี้ เร็ว โอ้โห
ศูนย์สี่หกมาแล้วมาแล้ว
อ่ะวิ่งเลยครับ อันนี้อยู่ข้างวัดแล้วก็ได้เบี้ยแก้ด้วยอ่าโชคดีโชคดี โอ้โห เร็วเร็วเร็ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าสามนาทีสุดท้าย
หนึ่งเจ็ดสองสี่
หนึ่งเจ็ดสองสี่
หนึ่งเจ็ดสองสี่ค่ะ
อ่าใครถือไว้ผมก็จะบอกเรื่อยๆ
หนึ่งเจ็ดสองสี่
ถ้าได้ยินนะ หนึ่งเจ็ดสองสี่
อ่าหนึ่งเจ็ดสองสี่มีไหมคะ
เอาสิบห้าแต้มพันสองแล้ว
อ่า
สองนาทีเศษ
สวัสดีค่ะพี่หลังล้างน้ำนะคะคุณสิทธิพลจันทิมานะคะสวัสดีค่ะ
โอ้โหหมาบวกมือครับหมายเลขแปดโอ้วันชิงพรุ่งนี้สนุกเลยผมบอกให้ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า หมาบวง
ศูนย์เก้าสองครับศูนย์ศูนย์เก้า
อ่ะเข้ายอดอีกลูกอีกร้อยหนึ่งครับอ่า ศูนย์ศูนย์เก้าสองครับใครถือไว้ ศูนย์ศูนย์เก้าสองอ่ะยกมือแล้วครับยกมือแล้วอ่ะเสื้อดำครับ
ตอนนี้ของผู้ใหญ่เจี๊ยบลูกยอดหกลูกนะคะสำหรับคณะนี้นะคะคณะแรกห้าลูก
อ่ะยกมือแล้วยกมือแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่า
โอกาสต่อไปเรียนเชิญท่านกำนันไฉนจากปีกลางครับมา
สองนาทีสุดท้าย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า หมาบวง แหม เตะไปด้วยปากบุ๊บปิ๊บบุ๊บปิ๊บไปด้วยเบอร์สอง เอาแล้วไม่พอใจใครหรือเปล่านะมดเตะไปคอยบ่นคอยพูดตลอดนี่มันเอาตักหาวิธีฆ่าตัวตายในวัดแล้ว
เฮ้ยมะนาว
คนหน้าเคกูนี่เตะโชว์เตะโชว์เลยวันนี้เอาจัดไปจัดไป ประมาณรอบครึ่ง
หนึ่งศูนย์สี่หกสอง
อ้าวศูนย์สี่หกสองครับมีไหม
ศูนย์สี่หกสอง
ศูนย์สี่หกสองเร็ว
มีไหมครับยกมือครับยกมือถ้ามาไม่ทันยกมือ
ถ้าไม่ทันยกมือนะครับถ้าวิ่งมาอ่ามีไหม
ครั้งสุดท้ายพอแล้วนะครับผมถือว่าท่าน
อ่าพับเพียบสิบคะแนนไล่รอบหนึ่งนาทีสุดท้าย
ตอนนี้เด็กวัดมอญทำคะแนนไป หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า คะแนนแล้วนะคะ
หมาบวงโอ้พันสองสามสิบห้าแล้ว สอง
ผู้โชคดีที่เสียสละ
นี่เป็นไง
เมื่อกี้มาสุด ใช่ค่ะ
โอ้ย
มันหนาวโอ้ยเอาจริงเว้ย
พี่เคดูนะ
แม่งดึงกางเกงแล้วด้วยเอาจริงแล้ววัน
ดูหน้าดูหน้าดูหน้าพี่ไก่ด้วยนะ
วันหน้า นี่
หลังอ้วนโอ้โห
ศูนย์ศูนย์สี่หก
ศูนย์ศูนย์สี่หกนับสอง ศูนย์
สิบห้าวิสุดท้าย เพื่อความว่องไวนะผู้ชมนะฟังด้วยนะอ่าฟังด้วยฟังด้วยเผื่อท่านถูกบางครั้งท่านอาจจะดูไม่ทันไฟบ่วงยี่ห้า เร็วเร็ว พันสองหกสิบ ไฟบวง หมดเวลานักกีฬาเก้าแถวครับ ลูกยอดกี่ลูกครับกรรมการ ลูกยอด
ลูกยอดของพี่หลงโดนทั้งหมดสามลูก
สรุปผลการแข่งขันนะครับทีมเด็กวัดมอญตลาดภูนะครับทำคะแนนได้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คะแนนลูกยอดอีกสามร้อยบาทปรบมือครับผู้ชม อ่ะรับ